มีหนึ่ง นายสวัสดิ์น้ำไผ่ สองนายชาติชายพันแก้ว
โอ้ยคือมาขายนกเขาแต่เช้าแท้พ่อใหญ่กำนันเอ้ย
ชีวิตผู้บ่าวไทบ้านบ่มีหยังหลาย หาหญ้าหายูมาให้งัว หายิงนก หายิงหนู หาปูหาปลา มาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เลี้ยงครอบครัว บ้านเรากำลังสิเจริญ ถนนหนทางเขาก็มาเฮ็ด เปลี่ยนจากสองเลนสิเป็นสี่เลนแล้ว เรือนข้อยอยู่กลางหมู่บ้าน ผู้ใดมาซื้อกับข้าวมาซื้อน้ำก็สิพากันมาจอดรถอยู่เรือนข้อย เพราะว่าเรือนข้อยบ่ได้เฮ็ดรั้วหน้าบ้าน บ่ว่าแต่คนที่เข้ามาได้ครับ หมาก็เข้ามาได้ครับ มึงมันนอนปานเรือนเจ้าของ
สิไปไสก่อนมื้อนี่
น้องหนู
น้องหนู จัดไปกำนันนี่จับสูเด้อ เดี๋ยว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 
ไม่ยังเหรอพ่อใหญ่
สูบ่ตกปลาติ
ขี้คร้านแล้วมันฮ้อน
บ่ได้สแต็กดอกกูมื้อนี้ปลา
ภารกิจมื้อแรกบ่สำเร็จครับ ไปแก้มือมื้อที่สอง
โว้ย
ติ
โว้ย
กูสิบอกแม่ใหญ่สูว่าสูเล่นน้ำ
มื้อที่สองก็บ่ได้จักโต สามมื้อต่อมาบักตี๋มีผู้สาว
โอ้บักฮานี่มีผู้สาวว่ะ อิจฉามันว่ะมันมีผู้สาวงาม เนาะ
พี่ มึงว่าบักตี๋กับผู้สาวสิคบกันได้จักมื้อ
เต็มที่บ่เกิน2 มื้อ
ตี๋ มึงได้ผู้สาวมาแต่ไสวะคือผู้งามแท้ปัดโธ่
ผู้สาวมาแต่กรุงเทพ
โอ้ย แต่อิจฉาสูเนาะ ความฮักสูนี่ เห็นแล้วกูก็คิดพ้อทางม้าลายวะ
เจ้าคือว่าจั่งซั้นเนาะ
มึงอะดำ ผู้สาวก็ขาวแหมทางม้าลายมันมีสีดำกับสีขาว เป็นตาได้บ่ตี๋มื้อนี้
โอ้ยมันก็ต้องได้แล้วเนาะระดับนี้ล่ะ
ถ้าบ่ได้กูมีวิธี
วิธีใดของเจ้า
นี่ นำกูมา
เอาพ่อใหญ่เจ้าคือเฮ็ดจั่งซั้น
กูหว่านแหบ่เป็นเนาะ มาเอาขึ้นได้ไหมบักเติ้นมึง ตี๋ตี๋ ผู้สาวมึงมาแล้ว
หว่านแหบ่แตกว่ะ
มื้อที่สามก็บ่ได้ครับ สุดท้ายจบที่ร้านยายตัน
แม่ค้า แม่ค้า เอาหมี่ขาวสองถ้วยตำบักหุ่งครกหนึ่งครับ มีทองถ้วยหนึ่งครับ ดำ
ฆ่ากันแล้วนักแสดงข้อย
ดำขาวตายแล้วมึง บุ้ง
แยกแยกแยก สองพี่น้องนี่อยู่นำกันบัดใดมีแต่สิฆ่ากัน
เออมัวแล้วว่าไง
4 มื้อต่อมา
นี่บักห่านี่มันคือย่างคอตกมาคือ บ่แม่นมันอกหักบ่วะ เป็นหยังน้อทรงคือคนอกหักแท้
ผู้สาวเขาถิ่มข้อยแล้ว เขามีผู้บ่าวใหม่แล้ว
ผู้สาวปะก็หาใหม่ตั่ว บ่อึดดอกผู้สาว
เจ้าบ่เคยมีความรัก เจ้าบ่เข้าใจดอก
เออ กูบ่เคยมีดอกความรักนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเศร้าญ้อนผู้สาวปะ แล้วมึงเป็นหยัง ข้อยบ่ได้อกหัก ข้อยถูกพ่อตี เลาถามว่าไผพามึงไปเล่นน้ำ
บ่เกี่ยวเด้องาน